ทุกคนลองคอมเมนต์มาว่า Tralalerotralala กับ brbrpatapim ตัวไหนจะชนะถ้าทุกคนคิดว่า Tralalerotralala ชนะทุกคนพิมพ์เลขหนึ่งมาถ้าทุกคนคิดว่า brbrpatapim ทุกคนกดเลขสองมาโอเคแล้วพวกมึงล่ะคิดว่าตัวไหนจะชนะเพื่อนตัวไหนดีตัวไหนดี
ฉันคิดว่ากูคิดว่าฉฉลามว่ะกูเอาฉลามกูเอาฉลาม
อ่ะพี่นัทก่อนเลยพี่นัทก่อนเลย
ฉลามแล้ว Tralalerotralala เหรอ
เดี๋ยว
อืมใช่
เดี๋ยวเจอ
อ๋อ
ทะเลเรทะละละ
พี่นัทเดี๋ยวพี่นัทเจอบลืมบลืมบราบิม
บรึบรึบระบิมเหรออุ้ยโอเคอ่าทุกคนทุกคนคอมเมนต์กันแล้วใช่ไหมเราไปดูกันเลยว่าตัวไหนจะชนะทุกคนกดกดทุกอย่างเลยใช่ไหมอ่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะมาสามสองหนึ่งปุ๊บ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 มาเว้ยมันกันกันแล้วมันกันกันแล้วอุ้ยอุ้ยดูเดือดครับดูเดือดจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยเอาว่าเอาว่าปลาฉลามหรือจะอุ้ยอุ้ยเอาว่าเอาว่าใครชนะอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ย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 ฉลามมันกัดกัดอย่างโหดเลย อุ้ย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 เอาอุ้ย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  โอ้ยอุ้ยอุ้ยดูเดือดว่ะดูเดือดว่ะดูเดือดดูเดือดดูเดือดอุ้ยอุ้ยเหมือนฉลามจะแพ้ว่ะทุกคนเหมือนฉลามจะแพ้อุ้ยฉลามฉลามจะแพ้ทุกคนไล่เอาไอ้เหี้ยฉลามควักปืนฉลามควักปืน เอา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 โอเคเริ่มจากมึงแพ้ใช่ไหมเพื่อนกูมีของขวัญให้มึงด้วยแป๊บหนึ่งนะนี่นะซีอันนี้ไปเชือบ จัดการมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมาเว้ยมาเว้ยมา
คือไม่กระโดด
โอ้ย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 
งับมันลูกพ่องับมัน
โอ้ย โอ้ย